ค่ะกลับมากับช่วงของตีประเด็นวันนี้นะคะ เรามากันถึงเรื่องราวของชีวิตค่ะ เราก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมมากมายนะคะ กับหนังสือของเธอคือเข็มทิศชีวิตนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เธอก็มาอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณฐิตินาถ ณ พัทลุงค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
ขออนุญาตเรียกพี่อ้อย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ครูอ้อยก็แล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าพี่อ้อยมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก
นะคะ ค่ะ
ทั้งคนในวงการสื่อสารมวลชนเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คนทั่วไป
ค่ะ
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 ที่ทุกคนรู้แล้วแต่อยากจะมาให้ตัวเองชีวิตมีเข็มทิศ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะคะ
นะคะ ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องบอกว่า ยี่สิบ ปีแล้วใช่ไหมคะที่หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้น
เอ่อ
ถึงไหมคะ
เริ่มเริ่มบรรยายเนี่ย สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็เขียนเป็นหนังสือเข็มทิศชีวิต
ค่ะค่ะ
สิบ ปีเต็มค่ะ ปี
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นี้เป็นปีที่ครบรอบ
อ๋อค่ะ
สิบปีของหนังสือเข็มทิศชีวิตค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็เลยมีเล่มน้อยๆออกมา
พิมพ์ อ่าใช่
มี
เหรอคะ
ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ เอ่อ คนนะคะจะ จะมักจะถามว่าตอนที่เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วอะค่ะ ครูอ้อยตื่นเช้าขึ้นมาวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ สามีเสียชีวิตลูกอะยังอายุไม่ถึงหนึ่งขวบ
อืม ค่ะ
แล้วพอไปที่วัดอะค่ะ เราได้ทราบว่าเรารับมรดกมาร้อยล้าน แต่ไม่ใช่เป็นเงินนะคะ
อืม
เป็นหนี้
เป็นหนี้ค่ะ
อืม
แล้วเราอะค่ะจะต้องดูแลลูกให้ดีที่สุด แล้วก็จ่ายหนี้ให้หมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะรู้เลยว่าเราไม่อยากเป็นแม่ที่เป็น loser ทำ
อืม
อืม
ยังไงที่จะต้องลุกขึ้นมาค่ะ
อืม
ก็เลย เอ่อ ทำทุกอย่างจนจ่ายหนี้หมดภายในเวลาไม่ถึงสองปี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ เล่าแรงบันดาลใจเนี่ยค่ะให้คนว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนนะคะ
ค่ะ
อาจจะกำลังเป็นหนี้อยู่ หรือว่าโดนคนนินทา โดนคนแกล้งค่ะ
ค่ะ
เวลามันมีปัญหามาค่ะ มันกำลังเป็นสัญญาณบอกเราว่าชีวิตเรากำลังจะดียอดเยี่ยมกว่านี้
ทำไมล่ะคะปัญหามาแล้วชีวิตเรา
อืมเข็มทิศเนี่ยเออ
ใช่ค่ะ
จะดียอดเยี่ยมกว่านี้
ใช่ค่ะ เพราะว่า
มัน
เวลาที่ปัญหามาเจอคุณน้อยคุณป๋องแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ในตอนนั้นน่ะเราอ่ะไม่สามารถใช้ใจเราระดับเดิมอ่ะแก้ปัญหาตรงนั้นได้
ค่ะ
มันทำให้เราอ่ะต้องยกระดับใจขึ้นมา มองเรื่องใหม่ๆดีๆ มองมีวิธีการมุมมองใหม่ๆหมดเลย
ค่ะ
เพื่อจะทำให้เราอ่ะทำผ่านเรื่องนั้นไปได้ แต่พอเรายกระดับใจของเราขึ้นมาค่ะ มันจะทำให้ทุกมิติในชีวิตเราอ่ะดีขึ้นด้วย เช่นการเงินจะดีขึ้น เพื่อนจะดีขึ้น
อืม
ความรักจะดีขึ้น
อืม
อืม
ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะดีขึ้น
อ๋อ
แต่มันมีโจทย์นิดเดียวค่ะคุณป๋องก็คือว่าทำยังไงที่เราอ่ะจะยกระดับใจของเราขึ้นมา
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดตอนนั้นอ่ะครูอ้อยมัวแต่ถามว่า เออทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันทำไมสามีฉันตาย
อืมถามแล้วถาม
ทำไมต้องเป็นเราทำไม
ลูกฉันจะโตขึ้นมา
อืม
ต้องเป็นเราค่ะ
ใช่ ถ้าเรามัวถามคำถามที่ผิดอ่ะ เราจะไม่มีวันได้คำตอบที่ถูก
ค่ะ
แต่เราอ่ะจะต้องตั้งคำถามที่ถูกต้องว่าเราอ่ะจะเป็นเรายังไงที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ได้ดีที่สุด
อ๋อ โอ้พี่อ้อยใช้คำว่าเราตั้งคำถามผิดที่
อืม
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงเป็นเรา
อา
เป็นเราให้
ทำไมเราถึงต้องเป็นโรคนี้ทำไมเราถึงจน
ใช่ ใช่
มันเป็นคำถามที่ผิด
ถามที่ผิดค่ะ
อืม
ต้องตั้งคำถามให้ถูกถึงจะมีคำตอบที่ถูก
ที่ถูกว่า เราอ่ะจะต้องเป็นเรายังไง
อืม
เรื่องราวเนี้ยถึงจะออกมายอดเยี่ยมที่สุด
อืม
เพราะว่าทุกอย่างค่ะมันเป็นเหตุเป็นผล
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
อย่าง เอ่อ เรื่องที่คนชอบในหนังสือเข็มทิศชีวิตมา สิบ ปีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของลิงกำถั่ว คนชอบถามว่าทำไมครูอ้อยจ่ายหนี้หมด ตอนนี้คนในประเทศไทยเป็นหนี้เยอะมากนะคะ
ค่ะ ๆ
จริงๆแล้วทั่วโลก ครูอ้อยก็จะบอกว่า ชาวสวนจับมะพร้าวอะเอาลูกมะพร้าวเออจับลิงอะค่ะเอาลูกมะพร้าวมาตัด
ค่ะ
top ออกแล้วใส่ถั่วไว้ข้างใน
อืม
ลิงมาถึงเอื้อมมือลงไปกำถั่วเอาไว้แล้วมือติดอยู่ในลูกมะพร้าว
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปไม่ได้
ค่ะ
วิธีการที่ลิงอะจะออกไปได้มนุษย์ก็จะขำว่าเขาแค่ต้องปล่อยมือใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนเราอะหัวเราะเยาะลิงแต่เราลืมไปว่าทุกเรื่องอะค่ะที่ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังรู้สึกไม่สบายใจอยู่อะเพราะว่าเรากำความต้องการบางอย่างว่าสามีเราต้องเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ อืม ความคาดหวัง
เพื่อนร่วมงานเจ้านาย
อืม
การเงินเราเราไม่อยากจะปล่อยอะไรเลยที่เราชอบ
ค่ะ
อืม
มันทำให้เราอะค่ะขังตัวเองไว้ในปัญหา
อืม ๆ เรียกว่าทฤษฎีอะไรบ้างที่ครูอ้อยเอามาใช้ในชีวิตตอนนั้น
อืม
มันมีทฤษฎีหรือว่าธรรมะหรือส่วนไหนคะที่ ที่ทำให้เราคิดได้
ใช่ค่ะจริงๆแล้วอะค่ะเอ่อครูอ้อยอะไปนั่งสมาธิแล้วเห็นตอนที่มันปวดขาอะค่ะว่าปวดส่วนปวดแล้วใจส่วนใจ
อืม แยกกันได้เลยนะอืม
แยกกันได้เลยหรือว่าความคิดส่วนความคิดใจส่วนใจเวลาที่คนเราอะค่ะสามารถเป็นอิสระแม้กระทั่งจากความคิดของตัวเองนะคะ
อืม
เราจะเลือกได้ว่าเราจะคิดอะไรจะพูดยังไงจะรู้สึกยังไง
อืม อืม
ไม่งั้นค่ะเราจะคลุกกันไปเรื่อยๆว่าอันนี้ฉันคิดฉันรู้สึกฉันไม่สบายใจจริงๆแล้วอะความรู้สึกอะกับเราอะเป็นคนละส่วนกันได้
อืม อา
มันเป็นความมหัศจรรย์ของมนุษย์นะคุณป๋อง
อืม
พี่อ้อยแยกความรู้สึก
ใช่
กับ
ความเจ็บปวด
กับเรา
กับตัวเรา
อืม
ใช่ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้คุณผู้ชมอกหัก
ค่ะ
อืม
อกหักแบบท้อเจ็บปวดมากใช่ไหมคะ
ไม่ไหวแล้วอืม
อืม
เราอะทันทีที่เราหันมาดูว่าไหนดูหน้าซิว่าความทุกข์เป็นยังไงตอนนั้นนะคะครูอ้อยอะดูไหนขอดูหน่อยที่ว่าทุกข์อะมันเป็นไงมันก็แค่เป็นใจที่หนักหนักหน่วงหน่วงถ่วงถ่วง
อืม อืม
พอเราเห็นมันแค่นั้นนะมันหมดสภาพที่จะทรมานเรานะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ
คือไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าวันนี้เรามีเวลากันสั้นนะคะคุณผู้ชมคือมันมีความทุกข์หรืออะไรอะค่ะแค่ดูลงไปเลยว่าไหนขอดูหน้ามันหน่อย
ไอ้
อืม
แล้วทันไอ้หน้าความทุกข์เป็นยังไงไอ้หน้าอกหักเป็นยังไงไอ้หน้าเจ็บปวดไอ้หน้ากลัวเป็นยังไงเ
หน้าความทุกข์เนี่ย ค่ะ
อืม
ช่นตอนนี้คุณผู้ชมหลายคนนะคะอาจจะกำลังมีหนี้สินอยู่
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะคะ
ค่ะ เรื่องใหญ่จริง ๆ
ดูไปเลยว่าความกลัวเป็นยังไงกลัวเสียของกลัวเสียคุณภาพชีวิตพอเห็นความกลัวนั้นน่ะมันจะลดทอนความบั่นทอนเราลงได้
อืม
แล้วเราอะค่ะเลิกสนใจความกลัวนั้นหันมาดูโอกาสในชีวิต
ค่ะ
ตอนนั้นนะคะครูอ้อยอะไม่สนใจรู้ว่าเราเป็นหนี้แต่ถ้าเราอะคิดว่าหนี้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 เราจะได้แต่หนี้เพิ่ม
ค่ะ
อืม
เช่นว่าพอคนเป็นหนี้นะคะเขาจะช้อปปิ้งเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
จะหาเงินไม่ได้มากขึ้น
ค่ะ
เขาก็จะมีหนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เราอะย้ายใจมาคิดว่าเราเก่งยังไงมีภาพในชีวิตที่เราต้องการยังไง
ค่ะ
ค่ะ
เช่นเอ่อเรามีเงินเยอะเราดูแลครอบครัวได้ดี
ค่ะ
มีความสุขแล้วก็แบ่งปันคนอื่น
อืม
พอเราเห็นภาพนั้นนะคะมันจะทำให้เราอะลงมือทำ
อืม
สมมติว่าคุณน้อยขับรถนะคะ
ค่ะ
แล้วรถเสียหลักลงข้างทางถ้าคุณน้อยมองเหวเหวเหวมันจะไหล
ค่ะ
มันจะลงไปเหว
ลงเหวไปเลย
ค่ะ
จริง
เพราะฉะนั้นคุณน้อยจะต้องหันมามองทางที่ถึงรถทางที่เราต้องการจะไป
เรา ทางอยู่ไหน? ค่ะ
แล้วอัตโนมัติค่ะร่างกายเราทุกอย่างอ่ะมันจะหันมาทางนี้
ๆ อือฮึ
อืม
ถ้าคุณผู้ชมอ่ะต้องการชีวิตยังไงค่ะคุณผู้ชมก็จะต้องโฟกัสภาพนั้นเอาไว้ในหัวแล้วมันทำให้ระบบความคิดคำพูดอ่ะความรู้สึกเราอัตโนมัติที่จะกลับมาในทางนั้น
อืม อืม
เอาถามแทนคุณผู้ชม ถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ยรถจะถูกยึดอยู่แล้ว
ค่ะ
มาผ่อนไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วอะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วกำลังรู้สึกว่าถ้ารถมันไปแล้วเนี่ย
เราก็จะแย่เลย
เราก็ทำมาหากินไม่ได้ เราเป็นเซลล์เราต้องออกไปเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตตอบไม่ได้ แต่แต่ครูอ้อยบอกว่าให้มองในมุมบวกว่าเดี๋ยวเราจะมีเงิน
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะสามารถที่จะแบ่งปันให้คนรอบข้างได้
ค่ะ
เราจะมีเราจะมี
ถ้าเรา ถ้าเราคิดว่า
แค่คิดเนี่ยมันได้ไหมคะ
รถถูกยึดเราทำมาหากินไม่ได้ เราอะจะได้ถูกยึดรถ แล้วก็ทำมาหากินไม่ได้
ยึดแน่นอนใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
คะให้เราคิดยังไงคะ
อืม
หน้าที่ของเราคือหันมาคิดเลยว่าเราเก่งอะไร อะไรที่คน เราเก่งอะไร เรารักอะไร อะไรที่คนอยากจะซื้อจากเรา
อืม
เราอยากมีชีวิตยังไง แล้วเราค่ะโฟกัสแต่ภาพที่เราเก่ง เราทำบางอย่างแล้วคนชอบ นึกถึงความสำเร็จเล็ก ๆ ที่คนเคยชมเราว่า เออ คุณทำอาหารเก่งนะลองทำอาหารไปขายไหม
ทำได้ดีอา อ๋อ
เอ่อ ทำงานที่ออฟฟิศไหน อาจจะทำกะหรี่ปั๊บแซนด์วิชไปขาย ทำสิ่งต่างๆที่เราอะค่ะจำได้ คือคนส่วนใหญ่อะชอบลืมว่าตัวเองเป็นใคร
อืม
ลืมว่าตัวเองเคยเก่งยังไง
อืม
อย่างสมมติคนอกหักคุณน้อยเคยเห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาจะลืมว่าตอนที่เขาเป็นที่รักอะ เขามีท่าทางยังไง
อืม
พูดยังไง ยิ้มยังไง
ค่ะ
หรือคนที่เคยเก่งแล้วพอเขาล้มอะค่ะ เขาลุกไม่ขึ้นเลยอีก สิบยี่สิบ ปีอะ ครูอ้อยเจอเยอะมากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาลืมว่าตอนที่เขาประสบความสำเร็จอะ เขาเคลื่อนไหวยังไง เขาพูดยังไง เขารู้สึกกับตัวเองยังไง ถ้าตราบใดที่ภายในเราเป็นยังไงอะค่ะ เราจะได้ชีวิตแบบนั้น
อืม
ชีวิตภายนอกอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับ เอ่อ ตัวจำลองที่สะท้อนภาพในข้างในเลย
ค่ะ
ถ้าคุณน้อยคุณป๋องท่านผู้ชมอะค่ะ อยากเปลี่ยนภาพชีวิตภายนอกอะ เราทำงานให้เข้มแข็งเลยกับข้างใน
อืม อืม
เช่นตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ อย่างหลักของเข็มทิศนะคะ เราจะบอกว่า
ค่ะ
หนึ่ง ให้ยิ้มก่อนเลย นึกถึงภาพดีๆในชีวิตเราว่า เราอะควบคุมสิ่งต่างๆในโลกได้อย่างน้อยสุดใจของเราเอง
อืม
ให้เรามีความสุขใช่ไหมคะ สองขอบคุณเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
สามอะค่ะ กอด คือลงมือทำบางอย่างด้วยความรักกับคน
อืม
ถ้าคุณผู้ชมอะค่ะคิดอะไรไม่ออกอะให้คิดเรื่องดีๆไว้ก่อน
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอย่างว่าเห็นใบหน้าของพี่อ้อยเนี่ยเป็นใบหน้าที่มีรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เออ เขาจะเป็น ฉาบแล้วก็ตาเป็นประกายตลอดเวลานะคะ
ใช่เพราะข้างในนั้นเป็นประกายมีแต่ความหวัง
มี ใช่ อันนี้ไม่ใช่การหลอกจินตนาการตัวเอง แต่เป็นการนำเอาสิ่งที่อยู่ในตัวเองมาใช้
ใช่
ค่ะ
ในด้านบวกใช่ไหมคะ?
คนใช่ค่ะคุณน้อยรู้ไหมคะ ตอนนี้คนน่ะหลอกตัวเองในด้านลบอะมากเกินไป
อืม
อืม ๆ
เราอะค่ะยังไม่ได้เกิดเรื่องราวเหล่านั้นขึ้นน่ะแต่เราเอาเรื่องนั้นน่ะมาเล่นในสมองของเรา
อืม คือมาใส่จินตนาการของเราเสียแล้วใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ในเมื่อเราอะมีความทุกข์โดยไม่มีเหตุผลมาเยอะแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลองมีความสุขโดยไม่มีเหตุผลกันดู
ค่ะ
แล้วจริงๆอะค่ะ ความทุกข์อะทำให้เราจนลง ทำให้เราไม่เป็นที่รัก
อืม อืม
ถ้าเรารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะ แล้วเราจะกินมันทำไมเหมือนกับเราอะค่ะ
อืม อืม
คนอื่นทำเราครั้งเดียว แต่เราอะหยิบมีดนะคะ ความคิดเราอะมาแทงตัวเอง
มา เฉือน
อืม
หลายครั้งค่ะ
ซ้ำแล้วซ้ำอีก หน้าที่คุณผู้ชมก็คือ พอมันคิดขึ้นมาปุ๊บวาง รู้ทัน รู้ทัน รู้ทันมันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วคิดด้านที่ดีจนเราฝึกเป็นนิสัย
ค่ะ
ค่ะ
อย่างคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเขาไม่เคยประสบความสำเร็จ คุณน้อยคุณป๋องก็พูดได้สิ คุณมีชื่อเสียงสมมตินะคะ
ค่ะ
อืม ๆ
คุณผู้ชมจะต้องนึกว่าเราอะเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องหัดปิติยินดีให้เป็น
อืม
เช่นวันนี้ตื่นมาแล้วปุ๊บใส่กางเกงเข้า รูดซิปได้
อาฉันผอมลงนิดหนึ่ง
ดีใจได้
อะไรอย่างงี้ <chuckles>
วันนี้ได้กินข้าวไข่เจียวอร่อย
อา
ปิติยินดีพอเราฝึกให้ตัวเองอะค่ะดีใจกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะทำให้เราอะได้รับความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เป็นเคล็ดลับของความสำเร็จเลยอะค่ะ
ค่ะ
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 เคล็ดลับความ
มันมันมันเป็นเหมือนกับการ
สค่ะ
คือทุกวันนี้อย่างที่ครูอ้อยบอกว่า ทุกวันนี้เราชอบหลอกตัวเองว่าเรา
อืม
ค่ะ
เราทุกข์นู้นทุกข์นี้
อือ ๆ
แต่ถ้าเราจะหลอกตัวเองให้เรามีความสุขมันก็หลอกได้ มัน มันเป็นเทคนิคของเหมือนกับการใช้สมองสะกดไปหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วอะค่ะมันไม่ใช่เป็นการหลอกตัวเองอะค่ะเหมือนสมมติว่าครูอ้อยเอ่อเป็นนักยกน้ำหนัก
ค่ะ
ครูอ้อยก็ยกน้ำหนักอืดอืดอืดมันเป็นการฝึกกล้ามเนื้อครูอ้อยก็จะแข็งแรงแล้วยกได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะ ๆ
ถ้าคุณผู้ชมอะค่ะฝึกที่จะยกน้ำหนักความคิดด้านลบคุณผู้ชมก็จะยกพอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บคิดลบได้เร็วเลย
อืม
ค่ะ
ทันที
ค่ะ
แต่สมมติครูอ้อยกำลังบอกว่าฝึกคิดด้านที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขประสบความสำเร็จ
ค่ะ
เรายกทุกวันเลยว่าเออพ่อแม่เรารักเรานะ
ค่ะ
พ่อแม่ทำแกงส้มให้เรากิน
ค่ะ ค่ะ
มีไข่เจียวลูกเราดีเราฝึกคิดอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อหรือเซลล์ประสาทของเราทั้งหมดอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะว่องไวในการคิดแง่ดี
อืม
อืม ๆ
คนเราอะค่ะมันมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตได้กันทุกคนแหละแต่คนเราอะถ้าเราฝึกว่าทุกๆเรื่องแล้วเราฝึกที่จะเห็นโอกาสความสุขเรื่องดีๆที่ซ่อนอยู่
อืม อืม อืม
เซลล์สมองเราทั้งหมดทั้งร่างกายค่ะเขาก็จะเห็นมันอย่างรวดเร็ว
อืมค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณอ้อ ครูอ้อยเนี่ยนะคะ บอกว่าไม่ได้เผยแพร่เรื่องเนี้ยในแค่ประเทศไทย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ทราบมาว่าเมื่อหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหม ประมาณสัปดาห์ที่ผ่าน
ค่ะ
ล่าสุดเพิ่งกลับมาจาก
มา
ค่ะ
อเมริกา
บอกว่าไปร่วมรายการหนึ่งที่
ค่ะ
ที่เอ่อ Connecticut ใช่ไหม
คอนเนตทิคัต
ค่ะ
คะของ
ค่ะ
ของสถานีชื่อว่าเอ
ของเอ บี ซี News ค่ะ
บี ซี News ค่ะเขาสัมภาษณ์อะไรครูอ้อยตอนนั้น
ก็คือเขาสัมภาษณ์เรื่องลิงกำถั่วกับหนังสือเข็มทิศชีวิต
อ้อ อ๋อ
เพราะว่าคน
นี่ดังถึงอเมริกา
ค่ะ
เขารู้จักครูอ้อยได้ไง
เออ
คนอเมริกาก็อ่านเอ่อเข็มทิศชีวิตชื่อเอ่อใน
ค่ะ
อ๋อ
ชื่อ Compassofnow ค่ะว่าเป็นเข็มทิศของปัจจุบันขณะเพราะว่าเขาอะค่ะก็มีความทุกข์ในความเจริญทั้งหมดอะเขาพบว่าเขาไม่มีความสุข
อ๋อที่เป็น อืม อืม
ค่ะ
อืม
ในท่ามกลางการหาหาหาทุกอย่างแล้วพวกเราอะค่ะเลียนแบบเขาอยากมีชีวิตแบบ
อืม
American Dream ใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่คนอเมริกันนะคะกลับหวนเข้ามาที่ใจตัวเอง
อืม
แล้วเขาพบว่าวิธีการที่เราคนไทยเล่าเรื่องอะทำให้เขาเข้าใจว่าอ๋อนั่งสมาธิไม่ต้องไปที่อินเดียบน
พุทธ
ฮิมาลายาแล้วไปนั่งหลับตาอยู่สามปีอะไรอย่างเงี้ย
อา อ
ค่ะ
ค่ะ
า ๆ
มันทำได้ในชีวิตจริงแต่ละ
ค่ะ
อืม
ขณะที่เรารู้ทันลงไปที่ใจตัวเองอ้อยก็เลยถูกรับเชิญไปพูดในรายการทีวีบ่อยมากค่ะที่อเมริกาตอนนี้ค่ะ
อืม อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่าครูอ้อยก็เป็นที่รู้จักของคนอเมริกาเหมือนกันนะคะ
ถือว่าเป็น ใช่ใช่ค่ะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างนี้เนี่ย เอ่อ ปัจจุบันก็ยังมีการเผยแพร่คนอื่นด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เอ่อเปิดหลักสูตรสอนเอ่อเอ่อทฤษฎีเข็มทิศชีวิตอะค่ะก็จะเป็นนักธุรกิจไปเรียนแล้วก็ยังมีหลักสูตรฟรีสำหรับประชาชนทั่วไป
อืมค่ะ อ๋อค่ะ ๆ
แต่อันเนี้ยค่ะครูอ้อยอยากจะบอกว่า ยี่สิบเก้า บาทอะเราซื้อกาแฟกินยังไม่ได้เลยอะ
อืม
อืม
แต่ครูอ้อยอะตั้งใจทำให้คนไทยอย่างน้อยหลายล้านคนอะ
ค่ะ
เขาเข้าใจว่าเขาจะรักลูกเขายังไง
อื ม
เขาจะดูแลครอบครัวยังไงจ่ายหนี้ยังไง แล้วก็ทำงานอย่างประสบความสำเร็จยังไง
อืม อืม
ค่ะ
ในระบบ Social Network ที่มันเข้ามาหาชีวิตคนเยอะมากในตอนนี้ ทุกคนเสพ Social Network อย่างเงี้ย ครูอ้อยคิดว่าเราจะเบรกตัวเองหรือว่าเราจะใช้ Social Network อย่างมีสติยังไงบ้าง
โอ้โฮคุณน้อยถามสิ่งจำเป็นมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราค่ะมัววุ่นวายอยู่กับข่าวซุบซิบนินทา เราจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต
อืม
ถ้าเราค่ะมัวไปคอมเมนต์ดารา นักร้อง หรือว่าติติติงเขาอะค่ะ จิตเราอะจะเสพอกุศล
อืม
แล้วมันทำให้เราอะดึงดูดความเป็นหนี้ ดึงดูดเรื่องความซวยทั้งหลายจะมาเยือน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะทันทีที่เห็นข่าวด้านลบนะคะ เราต้องไม่ไม่มองเลย
อืม
เราต้องไม่มองลบออกไปกด unfollow ก็ได้ค่ะ
อืม
แล้วเสพข่าวที่เป็นด้านบวก
อ๋อ
อืม
อะไรก็ตาม input มันก็จะออกมาเป็น output ค่ะอะไร
อืม
ค่ะ
ที่เราใส่เข้าไปนะคะต้องต้องระมัดระวังมาก
ค่ะ เพราะบางทีก็รู้สึกได้คุณน้อยแบบตื่นเช้าขึ้นมาดูที่
อืม
อ๋อ
Facebook แต่ละเรื่องที่มาหนักๆทั้งนั้นเนี่ย
ลบๆทั้งนั้นเลย
เราจะทำเราเองก็จะเหนื่อย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอย่างที่คุณอ้อยบอก
ใช่เครียดตั้งแต่ตื่นนอนมาก็ว่าได้นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
งั้นอยากทราบชีวิตประจำวันครูอ้อยว่า
เราเลือกที่จะเป็นได้
เราคนธรรมดาอย่างเราควรจะตื่นมาแล้วปฏิบัติตัวอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ให้รู้สึกว่าชีวิตทั้งวันมีความสุข
อา วิธีแบบชาวเข็มทิศชีวิตนะคะเขาจะเรียกว่าสปินความสุข
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพอตื่นมาปุ๊บอะค่ะเขาจะนึกถึงภาพสิ่งดีๆคนดีๆเรื่องราวดีๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตแล้วขยายภาพนั้นความรู้สึกนั้นแล้วก็ความคิดเสียงที่เราพูดกับตัวเองจนเราอะค่ะมีใจที่ใหญ่เบิกบานในทางพุทธศาสนาก็คือมีปิติมี
ค่ะ
อืม
แผ่เอ่อเมตตาภาวนาออกไปให้คนทั้งหลายมีความสุขให้ตัวเรามีความสุข
อืม อืมอืม
พอเราตื่นมาเราทำอย่างงี้หรือว่าเกิดเรื่องที่เป็นความทุกข์ขึ้นนะคะอะไรที่เป็นด้านลบอะเราดีดทิ้งไปเลยหรือเราทำให้มันเป็นภาพขาวดำไปเลยแ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่พอเรื่องดีๆอะเราขยายมันเป็นการฝึกตัวเองได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่เห็นพี่อ้อยบอกว่าจะมีคอร์สอบรมที่
ก็เรียกว่า
ค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปฟรีด้วย
ใช่ใช่
เป็นยัง
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไงคะ
ค่ะก็คือเอ่อตัวเอ่อหลักสูตรเข็มทิศชีวิตอะค่ะจะมีสองรูปแบบอันหนึ่งก็คือแบบนักธุรกิจมาเรียนก็จะแพงเหมือนที่คุณป๋องไปเรียนที่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
เข้าถึงได้ยังไง ค่ะ
แล้วอีกด้านหนึ่งค่ะเราจัดฟรีให้กับเอ่อประชาชนทั่วไปคนก็จะเดินทางมา สี่ห้าพัน คนนะคะจากทั่วประเทศเลยอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อครูอ้อยอาจจะประกาศใน Facebook ชื่อเข็มทิศชีวิตฐิตินาถ ณ พัทลุง
ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นเฟซบุ๊กนะคะ
แล้วก็สอนในใน Facebook เนี่ยครูอ้อยสอนทุกหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ว่าควรจะคิดยังไง
ค่ะ
ทำยังไงให้รวยแล้วมีความสุขดูแลลูกและครอบครัวยังไง
ค่ะ อ๋อ ค่ะก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
ค่ะ
แบ่งปัน
ค่ะ
ตอนนี้เรียกว่าทำธุรกิจอะไรบ้างคะครูอ้อยเอง
ตอนนี้จริงๆแล้วเอ่อมีแค่สอนทำหนังสือในในในต่างประเทศแล้วก็ในในเมืองไทย
อืม อืม นี่แหละชีวิตแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มากๆด้วยค่ะ
อิจฉาจริงๆอิจฉาจริ
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ครูอ้อยมีลูกศิษย์ลูกหาว่าไปแล้วเนี่ยประมาณสักกี่
งๆนะคะ อ๋อลองลอง
โอ
คนแล้วคะ
ลองนับไห้มคะ
เยอะเยอะมากค่ะค่ะ
เยอะมากนะคะ
มี follow ในเขาเรียกว่าสมาชิกของ Facebook
ค่ะ ในเฟซบุ๊กล้านกว่าคนค่ะล้านกว่าคน
โอ้โห
ครูอ้อยพอจะยกตัวอย่างของลูกศิษย์ลูกหาที่ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะอย่างเอ่อน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะชื่อชื่อคุณเอเปิดร้าน Magnific อยู่ที่เมกะบางนานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาอะกำลังคิดว่าเขาจะไปล้างจานที่ต่างประเทศที่อเมริกา
ค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเออเราไม่รวยเราไม่ได้มีฐานะทางบ้านแล้วเราอะจะรวยได้ยังไง
ค่ะ
อืม
น้องเออะกำลังจะไปล้างจานครูอ้อยบอกว่ามองเห็นภาพให้ชัดว่าเราอยากมีชีวิตยังไง ครูอ้อยไม่เห็นด้วยเลยกับการไปล้างจานที่ต่างประเทศเขาก็เห็นภาพว่าเขาขายของเปิดร้านแล้วทำมันอย่างเต็มที่ภายในเจ็ดเดือนที่ผ่านมาค่ะเขาทำรายได้เกินหกสิบล้านบาท
อืม
เพียงแค่เจ็ดเดือน
ใช่ภายใน
อืม
ทั้งๆที่จริงๆตั้งใจจะไปล้างจานอยู่แล้ว
เจ็ดเดือน ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันเป็นไปได้ไงคะครูอ้อย
คือคนเราอะค่ะทันทีที่เราเห็นบางสิ่งบางอย่างอย่างชัดเจนนะคะแล้วเราคิดถึงมันทุกวันมีความสุขกับมันสปินทุกวันแล้วเราลงมือทำมันอย่างเต็มที่ไม่เสียเวลากับการคิดลบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาตุ้ยตุ๋ยนะคะดารานักแสดงที่พวกเรารู้จักกันดี
ค่ะ อาๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาตุ้ยตุ๋ยมาเรียนกับครูอ้อยเสร็จแล้วในห้องเรียนอ่ะอาตุ้ยตุ๋ยอ่ะคิดภาพว่าเออครูอ้อยบอกว่าเราจะต้องทำงานที่คนมาขอบคุณเราอาตุ้ยตุ๋ยก็คิดเอ๊ะอะไรดีฉันนึกไม่ออกเลยอ่ะเหมือนถ้าครูอ้อยถามคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าฉันนึกไม่ออกเลยว่าฉันจะทำอะไรแล้ว
อืม
ว่าต้องการอะไร
รวยมีความสุข
ให้คนมาขอบคุณ
ทำอะไรค่ะ
แต่อาตุ้ยเห็นภาพว่าคนมาขอบคุณอาตุ้ยตลอดเวลา
อืม
อาตุ้ยก็โอเคเห็นภาพนั้นแล้วสปินมันอย่างชัดเจนอาตุ้ยออกไปอะค่ะทำเพียวพลัสคอลลาเจนออกมา
อืม
ขายได้ค่ะเป็นร้อยล้านเลย
อืม อา
ในเวลาสั้นๆเป็นที่หนึ่งของช่องเลย
อารู้สึกว่า
เหมือนเทคนิคก็คือการมองเห็นภาพที่ตัวเองต้องการชัด
อนาคต ใช่อา
ใช่
ใช่
สิ่งที่จะไปเอาให้ชัด
ใช่ค่ะ
อืม
ความสุขที่อยากได้สุขยังไหนเอาให้ชัด
ให้ชัด ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆอายตนะรูปแบบการเห็นโลกของคนเราอะค่ะคือภาพเสียงและความรู้สึกถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพเราเอาให้ชัดเสียงที่เราพูดกับตัวเองเอาให้ชัดความรู้สึกเราเอาให้ชัด
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมลองคิดดูนะคะเวลาที่ผ่านมาคุณผู้ชมใช้เวลาที่จะคิดคิดภาพลบที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
อืม
พูดกับตัวเองว่าความรวยมีแต่ไม่ใช่เราหรอกความ
ค่ะ
ค่ะ
รักแท้มีแต่ไม่ใช่สำหรับฉันหรอก
อ๋อก็คือแบบคิดลบตลอด
แล้วก็ทำให้ตัวเองอะรู้สึกแย่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกวันถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะได้ผลลัพธ์ชีวิตแบบนั้น
อืม
ถ้าพูดถึงความรักเราต้องพูดถึงความรักบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ถ้าบางคนรู้สึกว่าทำไมไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำไม
ใช่
คิดยังไงดีอืม
ยังโสดอยู่อย่างนี้มองไม่เห็นแล้วล่ะว่าจะมีมีแฟนหรือเปล่าอายุขนาดนี้แล้วมันสามารถที่จะบังเกิดได้ไหมคะ
อืม
แน่นอน
ถ้าเราเห็นภาพชัด
แน่นอนค่ะพอทันทีค่ะวิธีการเห็นภาพชัดนะคะคือเห็นภาพสิ่งที่เราต้องการแล้วก็เห็นภาพตัวเราเองเวลาที่เราอัญเชิญผู้ชายแย่ๆเข้ามากระทืบเราในชีวิตนะคะเพราะเราอะคิดว่าเราอะ
ค่ะ
อาจจะ
มีคุณค่าน้อย
อา
ค่ะ
คิดเอ่อความนับถือตัวเองตกต่ำเคยไหม
ค่ะ
ค่ะ
คะเอ่อมีแฟนช่วงจิตตกอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะแย่ในทุกรูปแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะๆ
ค่ะ
พอเราอะเห็นภาพตัวเองดีเห็นภาพเราเดินไปอย่างสวยงามทำประโยชน์ให้กับคนอะเรดาร์ที่เราปล่อยออกไปอ่ะมันก็จะส่งสัญญาณทำให้เราอ่ะเห็นคนที่
ค่ะ ได้ผู้ชายดี ๆเข้ามาอืม
ได้ผู้ชายดีๆ สมมุติว่าวันนี้คุณน้อยเอ่อผมยาวแล้วตัดผมสั้นนะคะ
ค่ะ
หรือจะซื้อกระเป๋าสักยี่ห้อหนึ่งหรือจะซื้อรถสักยี่ห้อเราจะเห็นรถกับกระเป๋ายี่ห้อนั้นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ชัดเลยใช
อาใช่ๆ
ถูกไหมคะเพ่ราะฉะนั้นนะคะเราอ่ะตั้งเรดาร์ที่จะสนใจว่าอะไรสำคัญกับชีวิตเราเราจะเห็นสิ่งนั้น
ๆ ๆ อืม ๆ อืม
คุณผู้ชมก็เหมือนกันสมมติคุณผู้ชมคิดว่าฉันไม่เชื่อหรอกว่าความรวยจะมีสำหรับฉันฉันไม่ได้มาจากตระกูลชื่อเสียงพ่อแม่ไม่ได้ให้ทรัพย์สินมาคุณผู้ชมก็จะเห็นแต่ด้านที่มันไม่ดีไม่เห็นโอกาส
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมฟังวันนี้ค่ะแล้วก็คิดว่า เงินทองอ่ะปูอยู่ทุกๆอนูของพื้นโลก
เราก็สามารถจะ
ให้คุณผู้ชมอ่ะประสบความสำเร็จแล้วเอาไปแบ่งปันกับคนอื่นได้ คุณผู้ชมเดินไปตรงไหนก็จะเห็นมัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ก็ถือว่านี่แค่นี้ก็เป็นแรงบันดาลใจในเช้านี้ของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกหัวใจพองโตแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีทางไปทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณป๋องต้องไปเรียนห้องเรียนเข็มทิศนะคะ
<laughs> ค่ะเพราะว่าไปไปเรียนของเมืองนอกแอนโทนี
<laughs> อาจจะต้องขอไปเรียนด้วย <laughs> ค่ะ
ไปเรียนของเมืองนอกมา
โรบินส์มา
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เห็นวันนี้คุณอ้อยบอกว่ามีหนังสือมาให้เราด้วยใช่
<chuckles>
ค่ะใช่
ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้กับผู้ที่ได้ชมรายการของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวยังไงเอาเป็นว่าเข้ามากดไลค์เป็นแฟนเพจแล้วก็
ให้กับค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขียนชื่อครูอ้อยชื่อจริงนามสกุลจริงครูอ้อยกับ Facebook ของเราแล้วกันนะคะ สิบ ท่านที่เข้ามาแรกๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะของที่เป็นหนังสือจากครูอ้อยไปกันแล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เอาที่ว่าเข็มทิศมาให้กับตัวเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราแล้วก็ทีมงานรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมทางบ้านด้วย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณครูอ้อยมากๆ
ค่ะ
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 ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
แล้วก็พ่อมอบของที่ระลึกด้วย
ค่ะอันนี้เรามีของที่ระลึกนะคะเป็นเสื้อยืดที่น่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
เสื้อทีเชิ้ตทนิว TV แล้วก็ถุงของเราด้วย
จะติดตาม New TV นะคะช่องสิบแปดขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ